ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 302 ชักนำไฟ 2 ขณะที่พวกเขาหลับปุ๋ยลู่เซิงก็มองหน้าขาว ครั้งนี้พวกเราพบกันเป็นครั้งที่สองแล้วกระมังศิษย์พี่หน้าขาว ใช่ศิษย์พี่หน้าขาวมองสี่คนหนึ่งผีบนพื้นสายตาจับอยู่บนร่างของเด็กชายตู้เย่และหลี่ซุนซี พวกเราฝากทุกสิ่งไว้ที่ตัวพวกเขา ลู่เซิงมึนงงเขารู้ว่าศิษย์พี่หน้าขาวแข็งแกร่งต่อให้ไม่ใช่ระดับอสรพิษแต่ก็เป็นยอดฝีมือที่ใกล้เคียงกับระดับอสรพิษที่สุดคุณหนูมี่ก็เหมือนกับนางแม้ว่าพลังจะไม่ถึงระดับอสรพิษแต่ก็มีความพิเศษมากมายดูจากการที่ทั้งสองไม่กริ่งเกรงสนามพลังปั่นป่วนจิตใจของตนก็รู้แล้วว่าพวกนางไม่ใช่คนธรรมดาแม้ว่าสนามพลังนี้จะมีผลกับแค่ระดับอสรพิษลงไปเท่านั้นก็ตาม เพียงแต่เขานึกไม่ถึงว่าหลี่ซุนซีจะได้รับการถ่ายทอดจากพูดผีด้วย เขาพิจารณาหลี่ซุนซีกับตู้เย่กลับพบเลสไนบนตัวพวกเขาจริงๆบนร่างของสองคนนี้แผ่ซ่านไอความตายอย่างเลือนรางไอความตายนี้กระจายไปรอบๆกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าเหมือนกับระลอกคลื่นที่กระเพื่อมออกมาอย่างต่อเนื่อง ข้าเข้าใจแล้ว พวกเราคิดมานานเรื่องที่สำนักมันกำเนิดในตอนกลางวันและตอนกลางคืนจำเป็นต้องร่วมมือกันศิษย์พี่หน้าขาวกล่าวความคิดของพวกนาง ลู่เซิงตั้งใจฟังพอจะเข้าใจความหมายคร่าวๆพวกศิษย์พี่หน้าขาวฝากการสืบทอดและความหวังทั้งหมดไว้ที่ตัวตู้เย่ตอนนี้ในที่สุดตู้เย่ก็เรียนสิ่งที่พวกนางมีไปจนหมดแล้ว ดังนั้นพวกนางจึงต้องการให้เด็กคนนี้เริ่มติดต่อกับสำนักมารกำเนิดในยามกลางวัน ลู่เซิงใคร่ครวญเล็กน้อยแล้วเรียกอาจารย์ลิ่วซานจือมาให้พวกเขาร่วมมือกันจัดการปัญหานี้ การฝึกพิเศษของพวกหลี่ซุนซีเรียบง่ายยิ่งลู่เซิงเพียงแค่ต้องนั่งปล่อยวิชาลับอยู่ที่เดิมโดยคลายสนามพลังส่วนหนึ่งทุกอย่างก็จะเรียบร้อย เป็นเช่นนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายวันหลี่ซุนซีกับตู้เย่ล้วนประสบความสำเร็จก่อนจะบอกลาลู่เซิงอย่างมีมารยาท สำนักมารกำเนิดจัดเตรียมกลุ่มเยี่ยมเยียนตำหนักแดงเดือดไว้เรียบร้อยแล้วครั้งนี้เป็นการเยี่ยมเยียนเพียงในนามแต่ความจริงคือการบรรลุข้อตกลงในการร่วมมือภัยพิบัติมารอยู่ตรงหน้าแม้สำนักมารกำเนิดจะมีลู่เซิงคอยคุ้มครองทว่าวิญญาณมารไม่ได้มีแค่ตนเดียวหากแยกตัวไปลงมือลู่เซิงก็ไม่สามารถปกป้องทุกคนได้สุดท้ายต้องให้ยอดฝีมือคอยช่วยเหลือ ที่ตำหนักแดงเดือดมียอดฝีมือผู้รอดชีวิตที่หนีออกมาจากเมืองทั้ง9รวมตัวกันอยู่ไม่น้อยขุมกำลังสูงสุดถึงแม้อ่อนแอแต่ก็มีจำนวนคนมากพอพลังโดยเฉลี่ยนับว่าไม่เลว ทั้งสองฝ่ายมีขอบเขตในการร่วมมือกว้างมาก ครั้งนี้ลูเซิงเป็นคนนำกลุ่มโดยเขาต้องการร่วมมือกับตำหนักแดงเดือดในการส่งคนออกไปรวบรวมทรัพยากร ตำหนักแดงเดือดอยู่ห่างจากสำนักมารกำเนิดหลายร้อยลี้ในสถานการณ์ปกติระยะห่างนี้นับว่าใกล้แต่ตอนนี้เกิดภัยพิบัติมารอันตรายที่อาจพบได้ระหว่างเดินทางมีมากมายถึงขีดสุด ดีที่ลู่เซิ่งแข็งแกร่งมากเขาใช้มันหยินกรุยทางพร้อมกับทะลวงไปตรงๆทั้งยังดูดซาบปราณมารมาเปลี่ยนแปลงและชดเชยพลังใช้เวลาแค่2ชั่วยามก็มาถึงตำหนักแดงเดือด กลุ่มตำหนักสีแดงขนาดใหญ่โตอันเป็นโบราณสถานสะท้อนแสงสีชมพูภายใต้ดวงอาทิตย์ พวกลู่เซิ่งเพิ่งมาถึงด้านนอกกลุ่มตำหนักผู้รับผิดชอบชั่วคราวของตำหนักแดงเดือดกลุ่มหนึ่งที่รอมานานได้จัดขบวนต้อนรับไว้เรียบร้อยแล้ว สี่คนที่เป็นผู้นำประกอบด้วยซั่งหยางจิวหลี่แห่งตระกูลซั่งหยางคงลู่แห่งสำนักบัวสวรรค์เทพธิดาเซ่ออั้นแห่งสำนักทวนเทพรวมถึงผู้เข้มแข็งที่เป็นนักพเนจรอิสระไม่มีสังกัดอีกคนหนึ่ง คนทั้งสี่เป็นผู้นำของตำหนักแดงเดือดคน10 กว่าคนที่อยู่ด้านหลังเป็นผู้ดูแลระดับสูงของที่นี่ด้านหน้าประตูตำหนักสตรีแช่มช้อยสวมใส่ชุดเนื้อบางกึ่งโปร่งแสงเรียงแถวอยู่สองฟากข้างหน้าอกกับขาที่โผล่ให้เห็นวับแวบแสดงถึงประเพณีเปิดเผยของจงหยวนได้อย่างชัดเจน ลู่เซิงซั่งหยางจิวหลี่เดินเข้ามาเป็นคนแรกมองลู่เซิงด้วยสีหน้าซับซ้อนตอนนี้นางไม่รู้ว่าจะปฏิบัติกับอีกฝ่ายอย่างไรดีบุรุษที่เคยนึกมาตลอดว่าเป็นขุนพลในสังกัดกลับทะยานไปถึงระดับที่ไม่กล้านึกถึงอย่างเงียบเชียบ ซั่งหยางจิวหลี่ไม่รู้ว่าควรเรียกอีกฝ่ายอย่างไรดี จิวหลี่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกห่างเหินกันขนาดนั้นเลยหรือลู่เซิงกล่าวด้วยรอยยิ้มเขากำหนดคำเรียกในทันที ซั่งหยางจิวหลี่ยิ้มตามพลางพยักหน้า ถูกแล้วเพียงแต่ตอนนี้เจ้าได้ดีแล้วนึกว่าเจ้าจะลืมอดีตสหายสนิทอย่างข้าแล้วเสียอีกมาข้าจะแนะนำคนเหล่านี้แก่เจ้า นางลากลู่เซิงพร้อมกับมองไปยังสามคนที่เหลือ ท่านนี้คือขงลู่ท่านขงแห่งสำนักบัวสวรรค์ผู้ที่ฝึกคัมภีร์ลับเจ็ดจันทราแข็งแกร่งที่สุดนอกจากเจ้าสำนักขงลู่เป็นนักศึกษาวัยกลางคนที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนพอได้ยินก็เพียงพยักหน้าน้อยๆให้ลู่เซิง ลู่เซิงมีความทรงจำอย่างล้ำลึกต่อสำนักบัวสวรรค์ทัพหลักของสำนักใบไม้นี้เอ็นเอียงไปทางมนุษย์ทั่วไปตอนนั้นได้มอบวิธีติดต่อให้เขาเนื่องจากอยากดึงเขาเป็นพวกแต่ว่าไม่สำเร็จ ท่านนี้คือเหลียนซิ่วเทพธิดามฤควันทาแห่งสำนักทวนเทพถึงแม้จะเพิ่งเลื่อนสู่ระดับอสรพิษแต่มีศักยภาพยิ่งใหญ่ถนัดวิชาเสียงซั่งหยางจิวหลี่แนะนำคนอื่นต่อ เทพธิดามฤควันทาเป็นยอดฝีมือที่มีรูปโฉมงดงามบริสุทธิ์กอบด้วยกลิ่นอายทางพุทธเข้มข้นพอได้ยินดังนั้นก็เพียงยิ้มให้ลู่เซิงนับเป็นการคำนับแล้ว คนที่สามเป็นยอดฝีมือพเนจรที่เร้นกายในอาณาเขตของเมืองทั้งเก้ากูผิงซั่งหยางจิวหลี่แนะนำคนสุดท้ายอย่างขอไปที คนผู้นี้กลับไม่โมโหแม้แต่น้อยเขาใช้มือเช็ดเหงื่อไม่หยุดเห็นได้ชัดว่ายอดฝีมือพเนจรที่ว่านี้มีพลังต่ำกว่าคนอื่นๆไม่น้อย ยินดีที่ได้พบลู่เซิ่งพยักหน้าอย่างขอไปทีด้วยสถานะและพลังของเขาแค่ส่งเสียงทักทายก็นับว่าไม่เลวแล้ว พวกเขาไม่ได้ถือสาพากันกล่าวต้อนรับ ภายหลังซั่งหยางจิวหลี่นำทุกคนเข้าตำหนักแดงเดือดเดินผ่านสิ่งก่อสร้างสีแดงไปพลางแนะนำต้นกำเนิดของตำหนักแดงเดือดให้แก่คนที่อยู่รอบข้างไปพลางจากนั้นก็จัดหาคนมาเดินชมทิวทัศน์ด้วยกัน ภายหลังนางเชิญพวกลู่เซิงและสวีชุยเข้างานเลี้ยงตอนกลางคืนครั้งนี้ลิ่วซานจื่อไม่ได้มาด้วยคนส่วนใหญ่จึงมีอายุใกล้เคียงกัน ซั่งหยางจิวหลี่นั่งลงเล่าเรื่องน่าสนใจส่วนหนึ่งในแดนเหนือเมื่อก่อนหน้านี้ทำให้ทุกคนหัวเราะตลอดเวลาเทียบกับตอนที่หลบไปพักผ่อนในแดนเหนือ นางในตอนนี้สามารถรับภาระคนเดียวได้แล้ว พองานเลี้ยงสุราผ่านไปสักพักคนส่วนใหญ่ในสำนักมารกำเนิดต่างก็มึนเมาซั่งหยางจิวหลี่จัดที่พักไว้แต่แรกจึงให้คนพาพวกเขาไปยังห้องปีกข้างที่อยู่ด้านหลัง ส่วนลู่เซิ่งพักอยู่ในคฤหาสน์เล็กๆที่แยกตัวโดดเดี่ยวคนเดียว ผู้ที่นำทางก็คือซั่งหยางจิวหลี่ ใต้รัตติกาลดวงดาวพร่างพราวแสงจันทร์ดุจผ้าเนื้อบางทั้งสองเดินเลียบริมแม่น้ำเทียบกับก่อนหน้านี้เจ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากลู่เซิ่งเอ่ยอย่างราบเรียบ ชีวิตบีบบังคับจึงต้องเป็นผู้ใหญ่ซั่งหยางจิวหลี่ส่ายหน้าอย่างจนปัญญานางถอดกวนทรงสูงลงแล้วผมสีขาวถูกมัดเป็นหางม้าคิ้วกระบี่เย็นชาใบหน้าสง่างามแม้ยังคงความดุร้ายเป็นบางส่วนแต่รู้สึกเหมือนสตรีมากขึ้น อย่างน้อยยามมองไกลๆก็ดูออกว่าเป็นอิสตรี ต่อจากนี้เจ้าวางแผนจะทำอะไรลู่เซิ่งถาม ตระกูลซั่งหยางได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในศึกครั้งนี้เรื่องราวต่อจากนี้รอหลุดจากเขตภัยพิบัติมาแล้วค่อยว่ากันเถอะซั่งหยางจิวหลี่สะท้อนใจครั้งนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าบรรพชนจวินของตระกูลข้าเกรงว่าจะเกิดอันตรายจริงๆขอบคุณท่าน ตอนแรกเจ้าก็ช่วยข้าไว้เยอะเหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้นข้ามีเป้าหมายของตัวเองไม่ต้องขอบคุณหรอกลู่เซิ่งส่ายหน้า ทั้งสองเดินเตร็ดเตร่ไปเรื่อยๆไม่นานก็ออกจากสวนดอกไม้ไปถึงริมชายหาดของแม่น้ำเล็กๆความจริงแล้วตำหนักแดงเดือดเป็นโบราณสถานที่มีพื้นที่ใหญ่โตเพียงแต่ภายหลังมีสำนักหนึ่งตั้งชื่อมันว่าตำหนักแดงเดือดชื่อเสียงจึงค่อยๆแพร่หลายกลุ่มตำหนักนี้ป้องกันง่ายโจมตียากโดยธรรมชาติมีภูมิประเทศซับซ้อนทั้งยังหลงทางได้ง่ายถ้าไม่ระวัง ทั้งสองคุยกันถึงสถานการณ์ในปัจจุบันคิดเหมือนกันว่าจะต้องออกจากเขตเมืองทั้ง99เมืองในตอนนี้เป็นแนวหน้าที่ทัพมารยึดครองตระกูลสร้างหยางเหลือหลักฐานเพียงเล็กน้อยเนื่องด้วยถูกทำลายไปถึง9ส่วนตุลาการเหลือเพียงไม่กี่คนจิตรกรแทบพินาศยอดฝีมือในตระกูลบาดเจ็บล้มตายอย่างสาหัสยังดีที่บรรพชนยังอยู่ไม่อย่างนั้นตระกูลสร้างหยางคงล่มสลายโดยสมบูรณ์อย่างแท้จริง ทั้งสองสนทนากันขณะเดินเลียบแม่น้ำไปยังด้านล่าง ระหว่างทางลู่เซิ่งเริ่มเห็นสถานการณ์ที่โกลาหลในตำหนักแดงเดือดพวกเขาเจอคนอพยพไม่ต่ำกว่า100 คนกำลังสร้างเพิงขึ้นริมแม่น้ำในเวลาแค่หนึ่งชั่วก้านธูป แม้ตำหนักแดงเดือดจะมีตำหนักมากมายแต่ส่วนใหญ่มอบให้ศิษย์ในสำนักและคนในตระกูลใหญ่คนทั่วไปอย่าได้ฝันถึง บางครั้งก็มีกลุ่มลาดตระเวนเดินผ่านตอนพวกเขายังอยู่ทุกอย่างจะสงบเรียบร้อยพอกลุ่มลาดตระเวนจากไปการแย่งอาหารการกินการแย่งตำแหน่งที่พักอาศัยแม้แต่การแย่งสตรีและการต่อสู้เข่นฆ่ากันก็เริ่มขึ้นอย่างสับสนอนหมานทันที ซั่งหยางจิวหลี่มองเห็นแต่ไม่สนใจเดิมทีลู่เซิ่งคิดจัดการแต่พอเห็นผู้จัดการตัวจริงไม่สนใจจึงไม่ได้ทำอะไร ความจริงเขาไม่นับเป็นคนดีเพียงแต่จะทำเรื่องดีๆในเวลาที่อารมณ์ดีและไม่หาเรื่องให้ตัวเองเท่านั้นเวลาส่วนใหญ่จะทำตัวเป็นกลาง หลังคุยกันสักพักท้องฟ้าก็มืดแล้ว ตอนนำลู่เซิ่งกลับมาถึงประตูตำหนักซั่งหยางจิวหลี่ก็หมุนตัวมาแล้วหยีตา ลู่เซิ่งหวังว่าเจ้าจะพิจารณาข้อเสนอเมื่อครู่ของข้าแม้ปัจจุบันตระกูลซั่งหยางจะเสียหายอย่างรุนแรงแต่ก็ช่วยเหลือเจ้าได้สบายๆลู่เซิ่งยิ้มถูกต้องแล้วต่อให้ตระกูลซั่งหยางได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเพราะภัยพิบัติมารแต่อย่างไรลาที่อดตายก็ยังตัวใหญ่กว่าม้า1 ใน 9ตระกูลจงหยวนที่กุมความลับมากมายจะต้องมีศักยภาพที่ยากจะจินตนาการถึงแน่การเข้าร่วมเป็นระดับแกนกลางคือข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจถึงขีดสุดแต่เขามีความคิดของตัวเอง ช่างเถอะเจ้าลองพิจารณาดูก็แล้วกันซั่งหยางจิวหลี่เห็นลู่เซิ่งไม่พูดก็โบกมืออย่างจนปัญญาพักผ่อนให้ดีพาเขาไปยังตำหนักหลักสำหรับพักผ่อน ขอรับข้ารับใช้คนหนึ่งที่อยู่ด้านข้างรีบรับคำลู่เซิ่งไม่พูดอะไรอีกยิ้มให้ซั่งหยางจิวหลี่ก่อนจะหมุนตัวติดตามข้ารับใช้ไป ข้ารับใช้ที่นำทางไม่ได้เอ่ยอะไรแต่ว่าตัวสั่นเทิ้มอยู่บ้างแสดงให้เห็นว่าเขาทราบสถานะของลู่เซิ่งและความสำคัญของอีกฝ่ายแล้ว เขาพาลู่เซิ่งมาถึงหน้าตำหนักใหญ่แห่งหนึ่งอย่างรวดเร็วผลักประตูตำหนักด้านในไม่มีคนจากนั้นคนผู้นี้ก็หมุนตัววิ่งไป ลู่เซิ่งมองเขาอย่างแปลกใจเล็กน้อยตำหนักแดงเดือดนี้พิลึกอยู่บ้างโบราณสถานที่เป็นตำหนักเหล่านี้แข็งแกร่งถึงขีดสุดแถมยังกันเสียงได้ดีไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากอารยธรรมยุคใด เขาถอนใจเดินเข้าประตูตำหนักใหญ่จากนั้นก็เจอห้องปีกสำหรับพักผ่อนจึงเปิดสลักแล้วผลักเข้าไป แอด เขาตกตะลึงเพราะภาพตรงหน้าทันที เด็กสาวผู้งดงามที่น่าคุ้นๆคนหนึ่งกำลังหมอบอยู่ในห้องด้วยร่างเปลือยเปล่าหันหลังกระดกก้นให้เขาเหมือนกับสุนัขตัวเมียที่ไร้ศักดิ์ศรี ซั่งหยางรั่วหรือลู่เซิ่งกล่าวอย่างจนปัญญาไม่ต้องคิดก็รู้ว่านี่คงเป็นการจัดการของตระกูลซั่งหยางมิน่าคำกล่าวพักผ่อนดีๆตอนแยกกับจิวหลี่จึงฟังดูทะแม่งแม่ง ฮึกฮือฮือซั่งหยางรั่วน้ำตานองหน้าดวงตาบวมเพราะร้องให้นางหมอบนิ่งอยู่บนพื้นพอได้ยินเสียงของลู่เซิงก็ตัวสั่นเทิ้มพร้อมกับเบือนหน้ามาช้าๆไปซะลู่เซิงถอดเสื้อคลุมสีดำบนร่างไปคลุมให้ซั่งหยางรั่วนอกจากเขาคิดฆ่าคนไม่อย่างนั้นแม้อีกฝ่ายหน้าดึงดูดกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ หลังคลุมเสื้อให้เขาก็โบกมือเกิดเสียงป๊อๆหลายครั้งพลังงานล่องหนที่ถูกวางไว้บนตัวซั่งหยางรั่วถูกแก้ไขในทันที นางรีบลุกขึ้นพลางกระชับเสื้อคลุมสีดำมองลู่เซิงอย่างชิงชังแล้วหมุนตัวหนีออกจากห้องไป
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ